อีกสูตรหนึ่งนะครับว่าสักการสูตร ว่าด้วยผู้ถูกสักการะครอบงำจิตดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะครับ เราตถาคตได้เห็นสัตว์ผู้อันสักการะครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เมื่อตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เราได้เห็นสัตว์อันความไม่สักการะครอบงำย่ำยีจิตแล้วเมื่อตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เราได้เห็นสัตว์อันสักการะและความไม่สักการะทั้งสองครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก คือคนเนี่ยแปลงนะได้รับลาภสักการะอกุศลก็ครอบงำก็เป็นเหตุให้ตกนรกหรือว่าคนที่ไม่มีลาภสักการะ ก็เดือดร้อนใจอีกก็เป็นปัจจัยให้ตกนรกคนที่ทั้งได้ทั้งไม่ได้ลาภสักการะก็เป็นปัจจัย ให้ตกนรกเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรครับเพราะได้สักการะเนี่ยโลภะเกิดใช่ไหมเสื่อมจากสักการะก็โทสะถ้าทั้งได้ทั้งเสื่อมก็โลภะโทสะสลับกันเพราะพวกนี้เป็นปัจจัยให้ตกนรกหมดเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตกล่าวคำนั้นแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตได้เห็นสัตว์อันสักการะครอบงำย่ำยีจิตแล้วเมื่อตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เราได้เห็นสัตว์อันความไม่สักการะครอบงำย่ำยีจิตแล้วเมื่อตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เราได้เห็นสัตว์อันสักการะและความไม่สักการะทั้งสองครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะได้ฟังต่อสมณะหรือพราหมณ์อื่นก็หาไม่ได้ ไม่ได้ไปฟังใครมานะเหมือนกันแต่ว่าเราตถาคตรู้มาเอง เห็นมาเองทราบมาเองจึงกล่าวคำนั้นแลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตได้เห็นสัตว์อันสักการะครอบงำย่ำยีจิตแล้วเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เราตถาคตได้เห็นสัตว์อันความไม่สักการะครอบงำย่ำยีจิตแล้วเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เราตถาคตได้เห็นสัตว์อันสักการะและความไม่สักการะทั้งสองครอบงำย่ำยีจิตแล้วเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก แต่ละอย่างนี่เป็นเหตุแห่งนรกหมดเลยนะครับ และพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่าสมาธิของบุคคลใดผู้อันบุคคลสักการะอยู่ผู้มีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท ย่อมไม่หวั่นไหวเพราะสักการะและความไม่สักการะทั้งสอง พระอริยเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นกล่าวบุคคลผู้มีปกติเพ่ง ผู้มีความเพียรเป็นไปติดต่อผู้เห็นแจ้งด้วยทิฏฐิอันสุขุม มีความสิ้นอุปาทานเป็นที่มายินดีว่าเป็นสัพบุรุษนะครับ อันสัพบุรุษก็คือคนที่ไม่หวั่นไหวเพราะลาภและเสื่อมลาภจะมีปกติเพ่งเห็นแจ้ง ด้วยอริยมรรคนะครับหมดอุปาทานคนแบบนี้เรียกว่าสัพบุรุษนะครับ อรรถกถานะครับบทว่าสการเรนะความว่าอันสการะ เป็นดังเหตุนะ อีกอย่างหนึ่งบทว่าสการเรนะความว่าถูกเหตุหรือสการะหรือถูกอกุศลธรรม มีสการะเป็นเหตุครอบงำอธิบายว่า เพราะอาศัยสการะบุคคลบางคนในโลกนี้ก็เลยมีความปรารถนาลามก ถูกความอยากครอบงำตั้งอยู่ในอิจฉาจาระนะครับตั้งอยู่ในความปรารถนาว่า เราจะได้สักการะเกิดขึ้นแล้วประพฤติการแสวงหาที่ไม่เหมาะสมมากอย่าง จุติจากโลกนี้แล้วจึงเกิดในอบายนะครับครุ่นคิดแสวงหาเนี่ยนะครับทะเยอทะยานอยากได้นู่นอยากได้นี่ นะครับบางคนก็ยอมเสียศีลเสียธรรมเสาะหาแสวงหาเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับที่ว่าโอ้ยไปตื้อโยมให้จัดกฐินให้ลักษณะนี้นะครับก็ลักษณะนี้นะครับมันถ้าหากว่าหมกมุ่นในลักษณะนั้นจุติช่วงนั้นแย่แน่นะครับ ส่วนคนเหล่าอื่นได้สักการะอย่างใดแล้วก็ถึงความประมาท อันมีสักการะอย่างนั้นแหละเป็นนิมิต ด้วยสามารถแห่งมานะนะครับถือตัวแล้วใช่ไหมครับ มัทะความเมามัจฉริยะความตนีเป็นต้นจุติจากโลกนี้แล้วจึงเกิดในอบายทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเอาว่าผู้ถูกสักการะครอบงำมีจิตอันสักการะหุ้มห่อแล้วดังนี้ ก็คือแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคนชั้นแรกก็คือพวกที่ปรารถนาลาภสักการะหมกมุ่นอยู่ในการครุ่นคิดหาลาภสักการะเนี่ยนะครับ จุติช่วงนั้นก็อบายทุกขติวินิบาตนรก หรือคนที่เสาะหาแสวงหาลาภสักการะปรารถนาแล้วได้มีลาภสักการะนะครับเช่นสร้างวัดสร้างวาศาลาอารามมีกุฏิอะไรไปเพียบพร้อมบริบูรณ์มีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองเนี่ยนะร่ำรวยมหาศาลก็ มานะก็เกิดขึ้นแล้วมัทะเมาแล้วคณิตนีทีเหนียวเป็นต้นนะ มัวเมาอยู่ในสิ่งเหล่านี้เลยจุติก็อบายทุกขติวินิบาตนรกอีกนะครับ คิดดูนะกามทั้งหลายเนี่ยนะมันมีโทษมากจริงๆนะ วัตถุกามทั้งหลายเนี่ยนะครับมีโทษจริงๆเพราะว่าเป็นเหตุใกล้ให้เกิดกิเลสกามนี่ถ้าผู้ใดไม่เห็นโทษของกิเลสกามก็จะหมกมุ่นอยู่ในวัตถุกามทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ ก็ น่าเจริญกรุณาให้ตัวเองเยอะๆนะครับว่าถ้าเราผูกพันหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับโทษทั้งหลายไม่ได้ตกถึงใครหรอกนะครับ บทว่าปริยาทินนจิตตาความว่ามีจิตอันสักการะให้สายไปแล้ว คือเป็นผู้มีกุศลจิตถูกอิจฉาจารและอกุศลมีมานะ และมัทะเป็นต้นให้ถึงความสิ้นไปนะครับ คือหมกมุ่นปรารถนาผูกพันเนี่ยนะครับ กิเลสทั้งหลายก็ครอบงำย่ำยีนะครับ อีกอย่างหนึ่งบทว่าปริยาทินนจิตตาความว่ามีจิตอันสักการะยึดเหนี่ยวไว้รอบด้านอธิบายว่า เป็นผู้มีจิตตสันดานถูกฝ่ายอกุศลธรรมมีประการดังกล่าวแล้วคือ นะครับอิจฉาจารมานะมัทะเป็นต้นเนี่ยนะครับยึดแล้วเนี่ย ยึดไว้รอบด้านโดยไม่มีวาระแห่งกุศลจิตเกิดเลยนะครับผูกพันหมกมุ่นกุศลไม่มีโอกาสได้เกิดเลยนะจิตเนี่ยเป็นไปกับอกุศลตลอด บทว่าอสักการเรนะความว่าอันเหตุคืออสักการะที่ผู้อื่นให้เป็นไปแล้วในตนโดยมุ่งให้ละอายโดยเย้ยหยันหรือถูกอกุศลธรรมมีมานะที่มีสักการะเป็นเหตุครอบงำนะตัวเองเสื่อมจากลาภสักการะก็ถูกเขาดูหมิ่นดูแคลนก็เสียใจน้อยใจเป็นต้นเนี่ยนะครับ หมกมุ่นอยู่กับความน้อยอกน้อยใจอย่างเงี้ยนะครับถ้าจุติช่วงนั้นก็อบายอีกนะครับ บทว่าสักการเรนะจะอสักการเรนะจะความว่าถูกทั้งสักการะที่ใครๆให้เป็นไปแล้วทั้งอสักการะที่ใครๆให้เป็นไปแล้วอธิบายว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายเอาบุคคลเช่นนั้นที่ตอนต้นชนเหล่าใดสักการะ มาภายหลังชนเหล่านั้นนั่นแหละไม่สักการะเพราะรู้ว่าไม่มีสาระธรรม นะครับหมายเช่นบางคนเนี่ยนะครับเผยแพร่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็มีคนนับหน้าถือตาคนขึ้นคนห้อมล้อมมากมายมหาศาลตอนหลังคนที่เขามาหาเนี่ยนะครับเขารู้ว่ามันไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะครับเขาก็ค่อยๆทยอยจากไปทีละคนสองคนนี้จากไปหมดก็มานั่งง้อยนั่งเงานั่งเศร้านั่งซึมนะเพราะว่าลักษณะนี้เรียกว่าถูกทั้งสักการะและอสักการะครอบงำนะครับจุติช่วงนั้นก็อบายอีก
ครับ บ้างก็ถูกสื่อมวลชนขุดคุยความไม่ดีมาเปิดเผยครับ
ครับ
จนชาวบ้านชาวช่องเขารู้ตัวกันไปหมดก็เลยพากันถอยตอนนี้ก็ซบเซาเลยครับ
ครับซบเซาง่วงง้อยง้อยเงานะครับอยู่เป็นทุกข์อีกนะครับ เขาบอกว่าในเรื่องนี้ควรนำเรื่องของพระเทวทัตที่ถูกสักการะครอบงำมาแสดงเป็นตัวอย่างนะครับพระเทวทัตนี้ ถูกลาภสักการะครอบงำนะครับจนถึงตอนหลังก็คิดจะปกครองสงฆ์เองนะครับซึ่งจะมีอธิบายข้างหน้าอีก แล้วพระองค์ก็ตรัสไว้ในคาถาธรรมบทว่าผลกล้วยแลฆ่าต้นกล้วยขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ สักการะฆ่าคนชั่วเหมือนลูกม้าฆ่าแม่ม้าอัสดรดังนี้นะครับ อันนี้ก็โทษของลาภสักการะนะครับเกิดขึ้นเพื่อทำลายอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลาภสักการะสรรเสริญชื่อเสียงเป็นต้นเนี่ยนะครับ นั่นแหละครับเหตุแห่งอบายได้เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ เขาบอกว่ามันมาในรูปแบบของความเพลิดเพลินนะครับมาในรูปแบบ หน้ากระยิมยิ้มย่อง ครับ
ขอโอกาสครับ ในลงแยกแยะ คำว่าลาภคำว่าสักการะให้มันชัดเจนแล้วก็ยกตัวอย่างประกอบให้มัน ทันยุคทันสมัยพอที่เราจะมาเทียบเคียง กับชีวิตของเราได้ว่าอันไหนที่มันใกล้เคียง ใกล้ๆเราบ้างอะไรทำนองนี้
ครับ ก็ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับมีที่หนึ่ง มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับ ตอนที่ท่านยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดนะครับก็มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวดูหน้าศรัทธาหน้าเลื่อมใสพูดน้อย นะครับพอมีตำแหน่งเข้านะครับตอนหลังก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดนะครับ ในวัดนั้นก็ปกติก็ศรัทธาในพระธรรมวินัยพอได้ยศได้ตำแหน่งเข้า นะครับมีลาภสักการะมีคนนับหน้าถือตามีโทรศัพท์มือถือเป็นต้นเนี่ยนะครับไปไหนโยมก็ห้อมล้อมซ้ายห้อมล้อมขวาหนักๆเข้าก็ไล่ผู้มีศีลมีธรรมนี้ไปหมดนะครับ อันนี้ก็ถูกลาภสักการะครอบงำย่ำยีจิตเดือดร้อนเร่าร้อนนะครับ ตอนหลังก็มาเดือดร้อนอีกก็จะรักษาลาภสักการะเหล่านี้เป็นไปยังไงนะครับ ครับแต่ว่าท่านยังไม่จุตินะครับไม่รู้ว่าไปไหน นะครับน่าจะรู้จักดีนะ ครับ ทีนี้ต่อไปนะครับว่า ควรนำเรื่องของพระเจ้ากรุงทันตกีนะครับ พระเจ้ากรุงกาลิงคะพระเจ้ากรุงเมชะเป็นต้นมาแสดงเป็นตัวอย่างนะครับผู้ที่เสื่อมผู้ที่ได้ลาภสักการะเนี่ยนะ หรือผู้ที่เสื่อมลาภสักการะนี่นะครับ อย่างที่ข้อความเหล่านี้ก็ยกมาจากชาดกบางส่วนนะเช่น เพราะพระเจ้าทันตกีโปรยธุลีใส่กีสวัชฤาษีผู้หาธุลีไม่ได้ พระองค์พร้อมด้วยประชาชนและแว่นแคว้นจึงถึงความพินาศเหมือนไม้ที่รากขาดแล้วหมกไหม้อยู่ในกุกุละนรกประกายไฟตกถูกต้องพระกายของพระองค์ นะครับ อันนี้ก็ไปโปรยธุลีใส่ฤาษีนะครับ
อาจารย์น่าจะเล่าแบบย่อๆพอ
ก็คือมีพระราชา รูปหนึ่งนะครับไปบ้วนไม้สีฟันบ้วนขยะมูลฝอยเนี่ยทับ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 ฤาษีเนี่ยนะครับ ตอนหลังก็เทวดาเดือดร้อนนะครับเทวดาเดือดร้อนก็ทำให้เพลิงเนี่ยเผาไหม้ ประชาชนแว่นแคว้นก็เสียหายตายแล้วก็ตกนรก
มันมีเหตุมาจากตรงที่สนมคนหนึ่งของพระราชาองค์นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ถูกถอดตำแหน่งอ่ะและแกก็เลย ไม่ว้าเหวครับเดินไม่รู้จะต้องไปทำอะไรก็เลย ตัวปาตุเป๋เข้าไปในพระราชอุทยานไปเจอพระฤาษีอยู่ก็เข้าใจว่าพระฤาษีคนเนี้ยเป็นกาลกินีนะครับ
ครับ
ก็เลยไปถมน้ำลายบ้วนปากตุ๋ยเข้าใส่นะครับปรากฏว่าอีกไม่นานเธอก็ได้ รับการสถาปนาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับก็เลย มีคนอมาตย์หรือมีคนอื่นๆที่ถูกถอดตำแหน่งก็มาปรึกษาว่าเธอไปทำอะไรมาเธอถึงได้คืนตำแหน่งนั้นนะครับก็เลยแนะนำว่านั่นไปถมน้ำลายใส่หัวฤาษีองค์นั้นที่อยู่ในพระราชอุทยานนะครับอมาตย์นั้นก็เลยทำบ้างปรากฏว่าอยู่ไม่นานก็ได้คืนตำแหน่งอีกเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นที่กล่าวขานกันว่าโอ้โหคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆพอถึงวันหนึ่งก็มีสงครามเกิดขึ้นนะครับ ชนบทกำเริบว่างั้นนะแล้วก็เลย อมาตย์คนนี้เลยไปแนะนำพระราชา ว่าทุกคนที่จะยกทัพไป ทำสงครามเนี่ยควรที่จะไปทำตรงนี้เสียคือไปช่วยกันถมน้ำลายใส่หัวฤาษีตรงนี้นะครับเป็นต้นเนี่ยนะฮะก็ไปกันใหญ่เลยทั้งกองทัพนะครับถมกันใหญ่เลย ครับปรากฏว่าไป ครบศึกก็ชนะจริงๆด้วยนะครับก็เลยทุกคนนี่ปักใจมั่นคงว่า จะต้องด้วยการทำอย่างนั้นแน่ๆนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ พระราชอาณาจักรนั้นถูก ท่วมทับไปด้วยฝน หอก ฝนลูกเห็บอะไรต่างๆแล้วก็มีทรายมีหินมีอะไร ถม รัฐทั้งรัฐเนี่ยครับกลายเป็นแผ่นดินหนาแล้วก็เป็นป่าไปในที่สุด
ครับสาธุอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งเล่าด้วยนะครับ พระเจ้า กาลิงคะนะครับก็ได้ล่วงเกินบรรพชิตผู้สำรวมแล้วนะครับผู้สอนธรรม ผู้สมณะผู้ไม่ประทุษร้ายนะครับสุนัขทั้งหลายจึงรุมกัดพระเจ้ากาลิงคะนั้นนะ ผู้กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่เหมือนผลมะพร้าวนะครับถูกหมากัดนะเป็นพระราชาเนี่ยนะ ถูกหมาฟัดเนี่ยนะนี่ผมก็นึกเรื่องไม่ค่อยออกนะครับ ต่อไปอีกเรื่องนึงก็พระเจ้าเมชะคิดประทุษร้าย ในมาตังค่าฤาษีนะครับดูในมาตังค่าชาดกนะ ผู้เรืองยศรัฐมณฑลของพระเจ้า เมชะพร้อมด้วยบริษัทก็ได้สูญสิ้นไปในครั้งนั้นนะครับอันนี้ก็โทษของการถูกลาภสักการะถูกยศถูกอำนาจ ถูกความเสื่อมลาภสักการะเป็นต้นครอบงำนะครับก็สร้างความเสียหายมหาศาล เดียรถีทั้งหลายมีนิคนนาตบุตรเป็นต้นนะครับผู้ถูกทั้งสักการะและอสักการะครอบงำก็ควรนำมาแสดงด้วยนะครับเช่นพวกปุรณกัสสปะเป็นต้นเนี่ยนะครับ ถูกตอนแรกก็มีคนสักการะมากมายตอนหลังถูกอสักการะครอบงำหมายว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นโลกเขาก็หันมานับถือพระพุทธเจ้ากันซะส่วนมากนะครับตัวเองก็ เดือดร้อนเร่าร้อนนะครับตอนหลังก็ตายแล้วก็ตกนรกนะครับ ทีนี้ส่วนในคาถาที่พระองค์ตรัสว่าสมาธิของบุคคลใดผู้อันสักการะ อยู่ ผู้มีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท ย่อมไม่หวั่นไหวนะครับคือถึงได้ลาภสักการะก็จิตก็ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับเพราะสักการะและความไม่สักการะทั้งสอง พระอริยเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นกล่าวบุคคลผู้มีปกติเพ่งผู้มีความเพียรเป็นไปติดต่อผู้เห็นแจ้งด้วยทิฏฐิอันสุขุมมีความสิ้นอุปาทานเป็นที่มายินดีว่าเป็นสัตบุรุษนะครับ ที่บอกว่าบทว่าสมาธิณวิกัมปติความว่าสมาธิย่อมไม่หวั่นไหวคือมีสภาพเป็นเอกนั่นแหละตั้งอยู่ จิตยังเป็นหนึ่งตามเดิมนะครับมั่นคงเท่าเดิมนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าผู้มีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาทเพื่อจะทรงแก้คำถามว่าก็สมาธิของใครเล่าไม่หวั่นไหวอธิบายว่า ของผู้ชื่อว่ามีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาทคือเป็นพระอรหันต์ เพราะละธรรมะที่เป็นเหตุแห่งความประมาทมีราคะเป็นต้นด้วยดีด้วยว่าท่านไม่หวั่นไหวเพราะโลกธรรมทั้งหลายสักการะก็คืออันนั้นไงโลกธรรมฝ่ายดีใช่ไหมครับถ้าพูดสักการะเท่ากับลาภเสื่อมลาภนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ยศเสื่อมยศนั่นเองนะครับเท่ากับโลกธรรมตรัสทั้งหมดนะครับ
โอกาสครับ คำว่าลาภนี่ในลองยกตัวอย่างแล้วก็ยกตัวอย่างสักการะนะมันแยกกันหรือเปล่าครับหรือว่ามันยัง
คือไอ้คำว่าลาภหมายความว่าเช่นการได้ปัจจัยสี่นะครับเช่นการได้กฐินได้พระป่าได้จีวรได้อาหารทั้งหลายที่เขาเอามาให้อย่างนี้ชื่อว่าลาภ ถ้าสักการะก็การให้นั่นแหละแต่เขาให้แบบเคารพให้แบบนอบน้อมเนี่ยนะครับ ให้แบบกราบไหว้อ่อนวอนเชื้อเชิญเนี่ยเรียกว่าสักการะนะครับ คือแบบถ้าสักการะก็ยกอันนั้นนะให้แบบพิเศษนะครับ ลักษณะเนี่ยนะครับปนมอะไรนะน้อมให้โน้มให้นะครับโอ้โหทั้งกล่าวยกย่องเราด้วยเอามาให้เป็นต้นด้วยนะลักษณะนั้นเรียกว่าสักการะนะครับ บทว่าสุขุมะทิฏฐิวิปัสสกังความว่าผู้ชื่อว่าเห็นแจ้ง ด้วยทิฏฐิอันสุขุมเพราะมีความเห็นแจ้ง ที่เป็นไปแล้วเนืองๆด้วยทิฏฐิอันเป็นปัญญาสุขุมนะครับคือปัญญาสุขุมเหตุได้บรรลุผลสมาบัตินะครับ ทิฏฐิที่สุขุมก็คือปัญญาในผลจิตนั่นเองนะครับหรือว่าในมรรคจิตที่เป็นเหตุให้ได้ผลจิตแล้วก็เสวยวิมุตติสุขอย่างสบาย บทว่าอุปาทานขยารามังความว่า ผู้ชื่อว่ามีความสิ้นอุปาทานเป็นที่มายินดีเพราะมีอรหัตผล อันเป็นที่สิ้นไปคือเป็นที่สิ้นสุดแห่งอุปาทานทั้งสี่ที่ตนจะต้องยินดีนะครับคำที่เหลือก็ง่ายทั้งนั้น